ชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคมนี้ ท่านมีเกณฑ์จะได้ลาภผลทั้งจากการเสี่ยงโชคและจากการช่วยเหลือสนับสนุนของเพื่อนฝูง โดยเฉพาะบุคคลที่มีตำแหน่งหน้าที่สูงส่ง ซึ่งจะช่วยให้หน้าที่การงานของท่านรุ่งเรืองตามไปด้วย แต่ขณะเดียวกันต้องระมัดระวังคนใกล้ตัวบางคนที่อาจคิดอิจฉาริษยาทำลายความสุขของท่าน รายละเอียดติดตามคลิปเต็มค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเรียนดวงกับบรมครูโหร พัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรซึ่งเป็นลูกของอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เรามาดูกันค่ะว่า ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ หากไม่นับการโคจรยกย้ายของดาวจันทร์ ก็จะมีการโคจรยกย้ายของดาวอาทิตย์ คือวันที่ สิบสี่ มีนาคมเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาที ดาวอาทิตย์โคจรยกย้ายจากราศีกุมไปสถิตณราศีมีน เรามาไล่เรียงกันนะคะ
ชาวลัคนาราศีพฤษภคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมนี้ ดูแล้วดาวต่างๆมาชุมนุมกันอยู่ในเรือนลาภะของท่านค่ะ ฉันขอเริ่มตั้งแต่ดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์สถิตในเรือนลาภะได้ตำแหน่งอุด ก็จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีพฤษภมีเพื่อนต่างเพศจำนวนมาก หรือบางท่านก็จะรู้สึกผูกพันลึกซึ้งกับใครบางคนเป็นพิเศษนะคะซึ่งก็อาจจะมีความหึงหวงตามมาค่ะ ตัวอย่างสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เช่น ท่านอาจจะมีใครมาแอบหลงรักท่านในที่ทำงาน แต่ก็ไม่กล้าแสดงออกนะคะ หรือบางทีก็อาจจะมีเพื่อนสนิทต่างเพศมาชักชวนท่านไปลงทุนในธุรกิจใหม่ที่มีโอกาสได้ผลตอบแทนสูงนะคะ หรือก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือมอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้ ซึ่งก็จะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ ทีนี้ในส่วนของดาวพุธ ซึ่งก็อยู่ในเรือนลาภะเหมือนกัน แต่ว่าดาวพุธได้ตำแหน่งประได้ตำแหน่งนิจด้วยนะคะ ดังนั้นการที่จะได้สิ่งดีๆ มันก็อาจจะลดน้อยถอยไปสักนิดหนึ่งค่ะ อย่างเช่นว่า ท่านได้รับข้อมูลวิชาการที่สำคัญสำคัญจากเพื่อนที่เป็นนักวิจัยนะคะ แต่ว่าพอเอามาดูเข้าจริงๆแล้วเนี่ยข้อมูลมันก็อาจจะไม่ได้สำคัญอย่างที่ท่านคาดคิดไว้นะคะ หรือว่าท่านมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนความรู้กับนักเขียนนักวิชาการชื่อดังนะคะ ท่านก็สามารถเอาไอเดียสร้างสรรค์เหล่านี้มาทำผลงานได้นิดๆหน่อยๆนะคะ หรือว่าท่านได้เข้าร่วมกับองค์กรเข้าร่วมกับสื่อต่างๆ ผลิตคอนเทนต์ขึ้นมา ซึ่งท่านคาดหวังว่าจะทำให้ผลงานของท่านเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น แต่ก็ปรากฏว่ามันก็อาจจะไม่ได้เป็นที่รู้จักมากมายอย่างที่ท่านคาดเอาไว้ค่ะ ทีนี้ในส่วนอิทธิพลของพระราหูที่ยังคงสถิตในเรือนลาภะก็จะส่งผลให้ท่านมีโอกาสมีโชคลาภแบบผิดหูผิดตานะคะ เช่นท่านเกิดไปลงทุนในหุ้นที่มีความเสี่ยงสูง แต่ว่าก็กลับได้ผลกำไรมหาศาลจนน่าตกใจนะคะ หรือว่างานอดิเรกที่ท่านเคยทำเล่นๆทำไปอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ อ้าวคราวนี้ก็กลับกลายมาเป็นงานที่สร้างรายได้ให้กับท่านได้นะคะ หรือว่าท่านเกิดอยากจะลองเสี่ยงอะไรสักนิดนึงนะคะ ซื้อสลากสักใบสองใบนะคะ ปรากฏว่าอ้าวได้นะคะ ได้ถูก เอ่อ ถูกรางวัลนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่อย่างไรก็ตามก็ขอให้ระมัดระวังว่าอย่าหลงจนเกินพอดีนะคะ เพราะว่าโชคแบบนี้ก็มาเร็วไปเร็ว แล้วก็เสี่ยงต่อการที่จะเสียทรัพย์ในภายหลังค่ะ ทีนี้ฉัตรขอแยกเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภที่เกิดกลางวันกับชาวลัคนาราศีพฤษภที่เกิดกลางคืนนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภที่เกิดกลางวันท่านจะได้รับการสนับสนุนเป็นพิเศษจากผู้ใหญ่จากบุคคลระดับสูงหรือว่าจากหน่วยงานภาครัฐทำให้มีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานมีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นมีความสำเร็จมากขึ้นนะคะ คือผู้บริหารระดับสูงก็ถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับท่านหรือว่าท่านเป็นตัวแทนบริษัทไปเจรจากับภาครัฐหรือว่ากับหน่วยงานขนาดใหญ่ก็จะเป็นก้าวสำคัญของชีวิตค่ะ นอกจากนี้ก็มีเกณฑ์ว่าชาวลัคนาราศีพฤษภที่เกิดกลางวันลูกหลานของท่านก็ทำผลงานได้รางวัลชนะเลิศท่านก็ภาคภูมิใจมากเลยนะคะ ทีนี้ถ้าหากว่าเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภที่เกิดกลางคืน อ่ะ เกิดกลางคืนนี่หมายถึงว่าเกิดตั้งแต่หกโมงเย็นไปจนถึงก่อนหกโมงเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภที่เกิดกลางวันก็มีเกณฑ์ว่าท่านจะมี ลาภลอยจากแหล่งที่ไม่คาดฝันหรือว่าได้ค้นพบวิธีทำเงินแบบใหม่ๆค่ะ เช่นท่านได้กำไรจากการขายหุ้นที่ท่านถือครองมานานนะคะ หรือว่าท่านได้รับมรดกได้รับเงินปันผลจากเอ่อเรื่องประกันชีวิตนะคะ หรือว่าได้ของขวัญราคาแพงจากคนใกล้ชิดแหมท่านก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ฝากให้ระวังเรื่องคนไว้ใจนะคะ อาจจะเอาเปรียบท่านนะคะ อาจจะคิดไม่ค่อยดี ไม่ได้รักท่านเหมือนอย่างที่ท่านคิดเอาไว้ หรือบางทีเขาก็อาจจะเข้ามาหยิบยืมเงินท่านบ่อยเหลือเกินนะคะ จนทำให้น่าสงสัยค่ะ อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภที่เกิดกลางวันหรือเกิดกลางคืนนะคะ พอจังหวะวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ดาวอาทิตย์โคจรยกย้ายมาสถิตณราศีมีนซึ่งเป็นเรือนลาภะของท่าน ก็จะส่งผลให้เด็กๆหรือว่าคนรุ่นใหม่นำพาความเจริญรุ่งเรืองมาให้กับท่านค่ะฉันขอสรุปในส่วนของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมก็ถือว่าเป็นช่วงรุ่งเรืองเป็นพิเศษทั้งในด้านการงานการเงินและโชคลาภที่เข้ามาอย่างรวดเร็วทันใจค่ะ อย่างไรก็ตามก็ขอให้รักษาสติไม่ประมาทนะคะ ให้แยกแยะว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นมงคลระยะยาวอะไรที่เป็นความเสี่ยงระยะสั้นๆค่ะ
ชาวลัคนาราศีพฤษภคะ นอกจากในประเด็นที่เราได้กล่าวถึงไปแล้ว ดาวจันทร์ซึ่งเป็นดาวที่สะท้อนอารมณ์ความรู้สึกและส่งผลต่อจังหวะชีวิตของเรา จะโคจรผ่านราศีต่างๆ สร้างอิทธิพลที่แตกต่างกันในแต่ละช่วงเวลา มาดูกันค่ะว่าในช่วงนี้ท่านจะได้รับผลกระทบจากดาวจันทร์อย่างไรบ้าง หลังจากที่เราได้เห็นถึงอิทธิพลของดาวจันทร์ที่มีต่อชีวิตประจำวันของเราแล้ว ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการวางแผนชีวิต นั่นคือวันห้ามทำการมงคล ซึ่งเป็นวันที่เราจะไม่ประกอบพิธีกรรมมงคล เช่น ไม่แต่งงาน ไม่ขึ้นบ้านใหม่ ไม่ยกเสาเอก หรือทำพิธีมงคลต่างๆ ในวันเหล่านี้นะคะ วันห้ามทำการมงคลในช่วงวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ วันที่ สิบแปด วันที่ ยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบเก้า และวันที่ สามสิบ พฤษภาคมค่ะ ก่อนจากกันหากชาวลัคนาราศีพฤษภต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ
และฉัตรขอกราบอวยพรให้ท่านและครอบครัวมีความสุขความเจริญ การงานก้าวหน้า โชคลาภเข้ามาอย่างต่อเนื่อง สุขภาพแข็งแรง จิตใจเบิกบานแจ่มใส ตลอดช่วงเวลานี้และตลอดไปค่ะ